อ่ะนะฮะคลิปนี้นะครับเอาจะเปิดคลิปไหมครับเนี่ยให้โอกาส ให้โอกาสเปิดคลิป
อันนี้ก็เป็นน้ำพี่
อืม
อันนี้ได้ไหมคะ
ก็ อยากเดินไปดูทางนู้นน่ะ
ได้ค่ะ
อ่าเอาไม่เปิดไม่ไม่เปิดคลิปเหรอ
อืม
อันนี้คลิปใหม่แล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีช่องพี่ดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ
เออเนี่ยเขาเปิดคลิปกันอย่างงี้
ช่องที่ผู้ติดตามสองแสนสี่
อ่า วันนี้นะฮะเราก็มาเดินตลาดเรียบทางด่วนรามอินทรานะครับก่อนกับหนองบัวลำพูนะครับ
แล้ววันนี้คอนเทนต์หัวข้อคือว่าพี่ออสอ่ะ ซื้อเสื้อผ้าให้ฮักแพงหนึ่งชุด เรามาดูกันนะคะว่าพี่ออสจะซื้ออะไรให้ฮักแพง
ตอบสั้นๆได้ใจความไหมตอบเลยไหมให้ตอบเลยไหม ไม่ เพราะว่าเสื้อผ้าเธอเต็มไปหมดแล้วตอนนี้
โอเค ไม่ใช่ค่ะหนูไม่มี
เมื่อกี้บอกพี่ออสพี่ออสมาทำไมล่ะเดี๋ยวให้แม่นั่งอยู่นี่นะเดี๋ยวเราไปสองไปกันสามคนมาทำไมเหรอหนูจะไปซื้อเสื้อผ้าเอ้าทำไมไม่ให้แม่ไปด้วยแม่แม่หนูซื้อ
ไม่หนูซื้อกางเกงยีนเพราะว่าหนูไม่มี
อ๋อเหรอ อืม เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนก่อนจะกลับ นะครับวันนี้ก็จะเดินทางแล้วนะครับเสร็จจากงานมินิคอนเสิร์ตก็จะเดินทางกลับเลยนะครับ ปกติชอบเลี้ยงอะไรหมาแมว
หมา
ทำไมชอบเลี้ยง
หนูกลัวแมว เพราะว่าแมวมันข่วนหนู
อ๋อแมวเคยข่วน
มันข่วน
อืม อ่ะเนี่ยอยากกินร้านเนี่ย น่าอยากกินร้านเนี่ย
อยากกินเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หนูชอบ
ใช่ ถูกต้องแล้วก็จะมาทำคอนเทนต์ ถ่ายรูปมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ สีชมพูฮักแพงชอบสีชมพูนี่หันหน้ามาเลย เอมี่มาถ่ายรูปกับน้องแล้วทำคอนทำปก ไม่ต้องเห็นถุงนะถ่ายกันตัว one two นี่ไม่ต้องถ่ายคู่กับน้ำดิ ไปไปสั่ง
หนูกินนมได้ไหม
ได้ไม่ต้องไป ขอบคุณน้องฮักแพงนะครับที่มาเลี้ยงพี่ออสนะครับโอ้เดี๋ยวน่ารักมากเลยนะ
หนูหนูเริ่มแบบว่าไม่อยากกินแล้วค่ะพี่วัด
ทำไมเหรอ
แม่หนูน่าจะโทรตามแล้วค่ะ
นี่ซื้อแป๊บเดียวอุ้ย <laughs> ร้ายมากนะเราเนี่ย ร้ายมากเลยนะ
เราทำบ้าง
เออใช่ใช่ อยากกิน
เอาไม่ให้หนูทำก่อน
นมหมีปั่น
เอานมนี้ปั่นค่ะ
โกโก้เหนียว
ทำไมต้องมีโกโก้เหนียวปะ
อันเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ โกโก้เหนียว
ว่านมมีปั่นธรรมดา
ครับแต่แต่ผมใส่เหนียว อืมเอมี่เอาอะไร ไม่กินอิ่มแล้วเหรออืม อืม
บาซูก้าคืออะไรคะ
brown sugar คือน้ำตาลไหม ใช่ไหม brown sugar คือน้ำตาลไหม
ถ้างั้นเอาหนูเอานมหมีปั่นบาซูก้า
อืม
หนูชอบกินของใหม่ๆ
อืมเราไปเดินดูเรื่องอื่นกันไหมเราจะได้รักษาเวลาเราเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเดินมาเอานะ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะมาคอมเมนต์ว่าไปถ่ายที่อื่นบ้างสิมาอยู่ร้านเดียวตลอด
ร้านเดียวแบบหนึ่งคลิป
เออร้านเดียวนึงเอ้ยอะไรอ่ะเราไปดูข้างหน้าเดี๋ยวคนดูเขาจะรู้
นุ้ย
ตันตัน
หนูว่าหนูชอบที่สุดในโลก
คือ คืออะไร
อือ
คือ
อือ
คือ คือตอนจำด้วยคือ
หนูว่าไอ้คน
คือ
อือ
คือตัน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 
คืออันนี้
อุ้ยกระเป๋าสวยนะ
อุ้ยหนูอยากได้
กระเป๋าอะไรอ่ะ เนี่ย สวยไหมไม่รู้จะไปใส่อะไร
อืมหนูอยากได้เฮ็ดจังใด
อันนี้เท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะไปล่าง
ใช่ไหมอืม
ถ้าคนสองใบนี้สี่ร้อยห้าสิบ มันจะหนูเอาไปหนูจะเอาไปใส่
ก็ใช่ไง นี่
แต่ว่าแม่ได้อันนี้แม่ฮักซื้อให้หนูแล้ว
เหรออ๋อลืมไป
อ๋ออันนี้มันเป็นร้าน Care Bear เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
เอาไว้ใส่ตังเหรียญไหมเอาปะ
นะคะ
นี่
มันเราควรมีกระเป๋าใบเดียวนะคะพี่ออส
เอาเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวการเงินมันจะไหลรั่ว
อ๋อ
มันจะแบบแบ่งแยก
อ่าอ่านี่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 พี่รู้แล้วอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบสวย
คืออะไรคะให้หนูใส่อะไร
เปล่าบัตรสตาฟพี่ <laughs> ดีไหม
อื มแบบที่มีลายเซ็นพ่อโจ
เออ <laughs> มันจะเข้ากับพี่ป่ะ
แม่หนูอยากได้
อุ้ย
เอาไปห้อยเลยดี
เดี๋ยวได้อะไร ฮะ
ถ้าหนูเอาไปหนูจะเอาไปห้อยอะไรดี
ไม่รู้สิ อยากได้อะไร
ไม่รู้ค่ะอยากได้ไปหมดเลยอยากได้ทุกวันแต่ว่าวันนี้พี่ออสซื้อให้หนู
อืม อยากได้พวงกุญแจเหรอ
นี่แหละหนูถามว่าหนูจะเอาไปห้อยอะไรดี
เท่าไหร่พวงกุญแจเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสามสิบบาทค่ะ
กระจกกระจกอันนี้มีกระจกอย่างเดียวเหรอ
เหรอคะ อ๋อนี่มันคือกระจกเหรอคะ
ใช่เอาไปห้อยอะไร
ไหน มันเปิดยังไง
นี่กระจกอยู่เนี่ย
ขึ้นหน่อยเถอะค่ะ
เอาเอาไว้ดูเฉยๆ จะเอาไว้ใส่อะไรเอาเร็ว
ไม่เอา ไม่เอา
ตุ๊กตาก็เยอะแล้วไม่ใช่อะไร ใช่ไหม
ตอนนี้หนูเอาไปไว้ที่ห้องพ่อหนูเพราะว่าพ่อหนูจะกลับบ้านแล้วหนูก็จะเอาตุ๊กตาไปไว้ที่ห้องเพราะมันเยอะ
อืม
แต่ว่าหนูจะเอาตัวโปรด
มันมีเล็บด้วย มีเยอะมากเลย
ไม่เอาค่ะไม่
อ๋อ
แต่หนูอยากได้ตุ๊กตา นั่นนั่นนั่นตัวสีชมพูไหนยังไงน่ะ
นี่เหรอใช่ป่ะอ๋ออยากได้ตัวนี้ใช่ไหมอ่า
แต่ว่าไม่ได้ <laughs> เป็นไรค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้แค่แบนหนึ่งตัวใหญ่
คืออะไรวะ ตุ๊กตาน้องอ่ะเยอะมากถ้าใครไม่รู้อ่ะได้เยอะมากทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
แต่ว่าหนูดีใจแต่ว่าหนูชอบ
เออ แต่ก็คือน้องจะชอบอะไรนะ
ชอบ Care Bear
Care Bear
ใช่
เออถ้าเป็นถึงชอบล่ะ
ก็มันน่ารักแล้วแบบว่า
ทำไม
คือตอนไม่มีเงินอ่ะหนูอยากได้
อ๋อ
แต่พอหนูมีเงินอ่ะหนูไม่กล้าซื้อ
ไม่ใช่มีเงินหนูมันจะพูดว่ามีเงินหนูหาเงิน
หนูหาเงินเองได้ หนูก็เลยไม่กล้าซื้อเพราะว่าคิดถึงตอนที่แบบว่าไม่มีเงินอะ
อืม เออนั่นแหละ
ตอนบ่มีเงินอะตอนบ่มีเงินอะหนูอยากได้นั่นอยากได้นี่ไปเบิดเลย
เออ
แต่พอหาเงินได้กับเจ้าของอะบ่กล้าซื้อเลยค่ะเพราะว่ารู้รู้คุณค่ามันแบบกว่ามันสิได้แหม
อืม เออถูกต้อง พี่เนี่ยบ่นบ่นพวกน้องๆประจำเลยเรื่องกินอะไรไม่หมดเนี่ยได้แล้วเหรอ จ่ายเงินยังจ่ายเงิน
อ่ะพี่เราต้องจ่ายหรือเปล่าคะ
จ่ายเงินนะ
แค่อันเดียว
ตอนเดียว
อันนี้คือของหนูใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเป็น
มันคือมีอันเดียว
เอ่อทั้งหมดเก้าสิบบาทใช่ไหม เก้าสิบบาท
ฮะ
เอ้ยร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง
ได้วันนี้หนูซื้อให้ก็ได้ อ่าแทนอันนั้นแทน แทนอันนั้นไงแทนวันนั้นที่หนูไม่ได้ซื้ออันนั้นให้พี่เพราะว่า เพราะว่าวันนั้นที่พี่เอาไปถ่ายหนูกินก๋วยเตี๋ยวอะ ที่บอกว่าหนูจะซื้อเป๊ปซี่ให้
อ๋อ
อันนี้แทนกันแล้วกัน
อ๋อโอเคโอเค
แทนแล้วก็หายกัน
หายอะไรอ๋อหายหาย
หายกันหายกันแบบภาษาอีสาน
เป๊ปซี่มันถูกกว่านะ
อ่า
ภาษาอีสานหายกันคือ
เออ
คือว่าหายกัน
เออคือว่าหายกัน
หายกัน
ไปเราไปแล้วเนี่ย
เนี่ยมื้อนั้นอ่ะมื้อนั้นที่พี่ออสซื้ออเมซอนมาให้หนูอ่ะหนูบ่กินเลยหนูบ่มัก
เพราะหนูเป็นคนไม่สตอ ใช่ไหม
หนูไม่ชอบสตรอเบอรี่
<laughs> อ๋อเรียกพูดผิดพูดผิด
เนี่ยหนูมาแบบน้ำข้าวปั้นน้ำ
เออมะพร้าวปั่น เฮ้ยแต่ชอบกินมีกินชาเขียวนี่วันนั้นเห็นใครซื้อชาเขียวมาให้เนี่ยอร่อยไหม
คะ
วันนั้นเห็น เอฟ ซี ซื้อชาเขียวมาให้เหรอ
พี่ไหนคะ
เอฟซีซื้อเอ่อชันชาเขียวอ่ะ
แพง โอนมาใหญ่เดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
ได้เงินสดให้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกันหลังไมค์
ไม่หนูอันนี้ไม่ได้นี่เห็นไหม โอนมาใหญ่
ใจเงินสด
วันไหนคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโอนให้พี่เอมมี่
ใครซื้อชาเขียวมาให้
เดี๋ยวค่อยโอนให้พี่เอมมี่ มี เอฟ ซี ซื้อชาเขียวมาให้ไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานเหรอคะ
เมื่อวาน
อ๋อกินค่ะกินหมด
<laughs> เอามาถือถ่ายรูปข้างหน้าเลยมา
ไม่กว่านั้นค่ะ
เฮ้ย
อันนี้ใช่พี่เพลงไหม
ใช่
พี่เพลง
ใช่เอ เห็นไหมบอกแล้วคอนเทนต์เรากลมสวัสดีค่ะ พี่เพลงกับน้องครับเอาถ่ายรูปคู่กันสิ อ่า เอาถ่ายรูปกันหนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม สวัสดี <laughs> อันนี้กลับยังจะกลับยัง
เออว่าจะไปกินข้าวแล้ว
อ๋อไปเดี๋ยวเจอกันครับครับผม
อืมพี่น่ารักมาก หนูก็ว่าอยู่ทำไมพี่คนนี้น่าคุ้นๆแต่หนูไม่เคยเห็นตัวจริงพี่
อืม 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 ไป
เราหนูน่ะน่าโทรศัพท์หนูหายดีเด้พี่วัด
อืม ไปถือมาเลย เอมี่กับน้องถือมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปทำหน้าปก ตรงนี้มา อยู่นี่อยู่นี่ เดินข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสอง โอเคอ่ะคลิปคลิปนี้ไปแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ